สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนนะคะ อันนี้อาจารย์แอนมหาเฮงนะคะนะคะวันนี้อาจารย์แอนนะคะมาให้เอ๋ทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการเรียนสักลายมือ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีลูกดวงนะคะ มีลายมือแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นวาสนาจากเนินจานนะคะ แล้วก็มีวีวีเป็นช่อๆอย่างนี้นะคะ เอสอนมามีแต่นักเรียนบอกว่าอยากมีวาสนาแบบนี้ เดี๋ยวให้อาจารย์บอกหน่อยว่าเป็นยังไง
โอ้เส้นลายมือเขานะคะจะจะขึ้นมาจากตรงเนี้ยค่ะขึ้นมาแล้วก็โค้งขึ้นมาแล้วก็จะเป็นตัว วี วี แบบ วี เยอะมากอะแล้วเขาแทบจะเหมือนแบบว่าคนที่นั่งกินนอนกินนะคะไม่ต้องทำอะก็แบบมีเงินกินใช้เหมือนมีเงินบุญเก่าตัวเองคอยเสริมตลอดและถ้าเมื่อไหร่ที่เหมือนกับว่าถ้าเขาเขาจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเขาจะความสำเร็จแล้วเขาจะได้เงินที่แบบก้อนใหญ่มากแล้ว
อืม อืม อืม
ใช่เพราะว่าหนูว่าไปดูดวงเขามาเมื่อวานเอง
เห็นไหมคะเขามีเส้นนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> เห็นแล้วแบบว่าหุยทำ
อันนี้เลยใช่ไหมเส้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นนี้แล้วก็ขึ้นถ้าจำไม่ผิดวีประมาณห้าวี
อืม
อยู่อยู่ตรงขึ้นมาประมาณห้าวีแล้วก็เส้นลายมือเขานะคะจะมีแบบมีมีทุกอย่าง <laughs> มีทุกเส้นเลยแบบขึ้นเยอะมาก
นี่ อืม
วาสนาก็สวยค่ะ
น่ะเห็นไหมนะคะ อันนี้มีจริงนะคะ เพราะว่าตำราเนี่ยเราถอดแบบมาจากคนที่เขามีจริงๆนะคะ นักเรียนบอกว่าครูไม่เคยเห็นเลย อันนี้เอ๋ก็ไม่เคยเห็นนะคะวันนี้อาจารย์แอนเห็นก็เลยให้แชร์นะคะ ว่าเห็นมาจริงๆนะคะขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์แอนค่ะ
สวัสดีค่ะ